ก็ต้องการที่จะลดการเผาจนเหลือศูนย์นะครับต้องเป็น zero burn ให้ได้นะครับลดการเผาให้เหลือศูนย์ให้ได้เพราะฉะนั้นการใช้เทคโนโลยีต่างๆรวมถึงการบริหารจัดการนะครับเรื่องการผลิตเรื่องการเก็บเกี่ยวนะครับรวมถึงการบริหารเรื่องของเครื่องมือเครื่องจักรเทคโนโลยีต่างๆจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้เรามาสาธิตนะครับแล้วก็เปิดศูนย์การเรียนรู้ที่อำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วซึ่งเป้าหมายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คงจะทำให้ครอบคลุมทั้งจังหวัดทั่วอำเภอนะครับ
ครับในกรณีที่มีการเผาประปรายทางวังสมบูรณ์วังน้ำเย็นคลองหาดแล้วก็เขาฉกรรจ์บางส่วนครับท่านเห็นว่าท่านสั่งห้ามเผานั้นท่านได้กำชับไปลงในพื้นที่ไหมครับ
เรามีประกาศจังหวัดนะครับแต่ต้องกลับเรียนอย่างนี้นะครับเพราะว่าบางพื้นที่ความเหมาะสมในเรื่องการใช้เทคโนโลยีทดแทนการตัดด้วยแรงงานคนก็ยังไม่เป็นถึงตรงนั้น 100% นะครับแม้ว่าปีนี้เป้าหมายเราจะต้องการให้มีการเผาน้อยที่สุดคือไม่เกิน 20% ของอ้อยก็ตามแต่ในข้อที่จริงเราก็ยัง ต้องการปรับปรุงรูปแบบนะครับในการเพาะปลูกการปรับแปลงนะครับรวมถึงงบประมาณในการจัดซื้อเครื่องมือเครื่องจักรอยู่นะครับจังหวัดสระแก้วก็เป็นหนึ่งจังหวัดในภาคตะวันออกที่มีการเผาเรียกว่าอยู่ท้ายๆตารางนะครับน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะพยายามทำเรื่องของการ ลดการเผาไม่เผานะครับให้เป็นเป้าหมายของ เกษตรกรจะ ซึ่งปัญหาของการตัดอ้อยเท่าที่ผ่านมาคือการเผาแล้วก็ใช้แรงงานคนตัด นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเรื่องของฝุ่นละออง PM 2.5 นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหลักนะครับที่ทำให้ สุขภาพของทั้งเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชน
ครับอยากเรียนถามท่านเกษตรครับในโครงการวันนี้พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรได้มาให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนครับ
เกษตร
คืออย่างนี้นะขอเรียนว่าอย่างนี้ ในวันนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะพี่น้องของ อำเภอวัฒนานครอย่างเดียวนะครับ เรามีพี่น้องเกษตรกรจากที่อื่นเป็นประธานศูนย์เรียนรู้ ก็มามีส่วนร่วมในการมาให้ความรู้ด้วยนะครับ และก็ประธานศูนย์เรียนรู้เนี่ยเขาเรียกถ้าพูดง่ายๆก็คือสพกก็จะเอาแนวทางตรงนี้แหละไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองในอำเภอที่ตัวเองอยู่นะครับ ซึ่งเรามีสพกอยู่ทุกอำเภอที่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกร ก็อยากจะเรียนให้ทางพี่น้องทางบ้านด้วยนะครับ ได้ทราบว่าทุกวันนี้เรื่องเทคโนโลยีในการนำมาใช้ในภาคเกษตรก็มีความจำเป็นนะครับ นอกจากว่าช่วยลดต้นทุนแล้วเนี่ยช่วยสร้างมลภาวะที่ดีให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ซึ่งจะมีผลต่อสุขภาวะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
รู้ว่ามันตันมันขึ้นอยู่กับ
ตันสอง ตันละ800
ขึ้นกับผลผลิตอ้อย
ก็ประมาณ1,000
ครับ
ไร่ละ1,000
ครับ
ปกติเผา
1,000 บาทคือคุ้มป่ะยังไม่รู้นะแต่มันต้องคิดเรื่องการไม่เผาด้วยใช่ไหมมันถึงจะทางอ้อมอ่ะประโยชน์ทางอ้อมนะอาจจะได้นะ
ครับ ใช่ ประโยชน์ทางอ้อมฮะ เพราะว่าคนที่ใช้รถตัดเนี่ยครับเขาก็เป็นห่วงเรื่องไฟจะไหม้ ถ้าหากว่าเอาอ้อยออกไปแล้วมีใบเหลือสัก 30% มันก็จะเป็นปุ๋ยต่ออีก 30 นี่เก็บมา 70%
เป็นปุ๋ยโครงสร้างของดินดีขึ้น ทำให้ดินดีขึ้น
ครับ
ดีดีดี
เกษตรกรปลอดการเผาในจังหวัดสระแก้ว ข้าพเจ้านายขวัญเมืองตาลศรีรองประธานกลุ่มอ้อยแปลงใหญ่ บ้านวังลีและเครือข่ายเกษตรกรปลอดการเผาในจังหวัดสระแก้ว ขอให้คำสัตยาบันต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายณที่แห่งนี้เพื่อสนับสนุนการทำเกษตรกร การปลอดการเผาในจังหวัดสระแก้วดังนี้ เอาตามข้าพเจ้าข้อที่หนึ่ง ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตาม
ข้าพเจ้า ปฏิบัติตาม
ประกาศจังหวัดสระแก้ว
ประกาศจังหวัดสระแก้ว
เรื่องการงดเว้น
เรื่องการงดเว้น
การเผาโดยเด็ดขาด
การเผาโดยเด็ดขาด
การเฝ้าระวัง
การเฝ้าระวัง
และการสนับสนุนการดำเนินการ
และการสนับสนุนการดำเนินการ
แก้ไขปัญหาการเผา
แก้ไขปัญหาการเผา
และหมอกควัน